ผมอดเสือกไม่ได้ ก็เลยต้องพยายามหาความรู้แล้วก็ความจริง ว่าทำไมเขมรกับประเทศไทยถึงมีปัญหากัน ก็ได้ถามคุยกับหลายคนนะ เพื่อจะรวบรวมข้อมูล สุดท้ายแล้วเนี่ยจากทุกคนที่ผมได้คุยด้วยเนี่ย ก็ทำให้ผมต้องวิเคราะห์อย่างนี้ เหตุผลที่เขมรกับประเทศไทยทะเลาะกันเพราะอะไร หนึ่ง มันเริ่มจากการที่ฮวนเซนเนี่ยเขามีความรู้สึก ว่ามีนักการเมืองไทย หรือผู้ใหญ่ในประเทศไทย เบี้ยวเขา แล้วก็มีฝรั่งคนหนึ่ง ที่เป็น deal maker ระหว่างฮวนเซนกับผู้ใหญ่คนนี้ สัญญานู่นสัญญานี่ แต่สุดท้ายเราก็เบี้ยวหมด บวกกับ ผู้ใหญ่คนนี้ ไปทวง ทรัพย์สิน ที่เขาฝากไว้ให้ฮวนเซนดูแล ช่วงที่เขา มีปัญหา ทวงไปฮวนเซนก็ไม่ยอมคืน ไม่ยอมคืนก็เพราะอะไรเพราะฮวนเซนมีความรู้สึกว่า เบี้ยวผม ช่วงที่ กลุ่มคุณมีปัญหา ครอบครัวคุณมีปัญหาเพื่อนคุณมีปัญหา ผมฮวนเซนดูแลพวกคุณอย่างดี แต่สุดท้ายแล้วก็ เบี้ยว ในการที่จะคืน บุญคุณกลับให้ผม ที่ ฝรั่งคนกลางเนี่ย ได้พยายาม ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ก็ไม่เกิดขึ้นสักอย่าง ผมก็เลยไม่คืนทรัพย์สินคุณ ก็เลยให้มีการ โมโห ฮวนเซนเขาเลยมีนโยบายอย่างเดียว หาทุกวิถีทางที่จะล้ม รัฐบาล ที่มีทายาท อยู่เป็นนายก แล้วเขาก็ทำ ในการที่อะไรก่อเรื่องก่อร้าย อัดเทป ปล่อยเทป คือปั่นป่วนทุกอย่างด้วยความเจ็บใจของมาเฟียฮวนเซน เพราะฮวนเซนเนี่ยที่ฟังมาจากหลายๆปากหลายๆคนที่รู้จักเขาส่วนตัวเนี่ยบอกว่าฮวนเซนเนี่ยเป็นมาเฟียแท้จริงเลย รักก็รัก ชอบก็ชอบ แต่เบี้ยวเขาเมื่อไหร่เนี่ย เขาเต็มที่เลยแล้วฮวนเซนเขารู้สึกว่า มีกลุ่มเนี้ยเบี้ยวเขาเขาเลยต้องจัดการทุกอย่าง แล้วทำไมไม่หยุดสักทีอ่ะคนนี้ ก็ไม่เป็นนายกแล้วครอบครัวนี้ก็ไม่ดูแลประเทศไทยแล้ว เพราะตอนนี้มันหยุดไม่ได้เพราะฮวนเซนก็ลักไก่เลย ไม่ใช่ทรัพย์สินของกลุ่มนี้กลุ่มเดียว แต่ทรัพย์สินทองเงิน ธุรกิจ ฮวนเซนเขาเลยบอกไม่คืนสักอย่างเลย ไม่คืนสักอย่างเลย นะไม่ใช่ไม่คืนอย่างเดียวนะริบเลย ริบเลย งั้นที่มันเจรจากันไม่รู้เรื่องเนี่ยเพราะฮวนเซนเขาตัดสินใจดื้อเลย ฉันก็ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ คุณก็ทรมานไป ทรัพย์สินที่ นักการเมืองอีกหลายๆก๊กหลายๆพรรคตำรวจทหาร ที่รวยกัน ถึงฟ้าเนี่ยฮวนเซนเลยบอกเลยฮ่าฮ่าฮ่า ฉันริบหมดเลย แล้วก็กำลังทยอยเงินพวกนี้ออกไปจากประเทศเขมร ไปยุโรปบ้าง ไป Middle East บ้าง แลกเปลี่ยนเป็นคริปโต นักการเมืองไทยตำรวจไทยทหารไทยพวกที่ ชั่วกับประเทศชาติทั้งหลายเนี่ย ก็เลยอึ้ง เพราะฉะนั้นฮุนเซนเขาไม่อยากให้สิ่งนี้หยุด เขามีความรู้สึกว่า กลุ่ม ที่เขาเคยช่วยเหลือ เบี้ยวเขา เขาจะเล่นให้เต็มที่ เพราะเขามองเขาไม่สูญเสียอะไรแต่เขามีแต่ได้ทรัพย์สิน ของคนที่ไปฝากเขาไว้ นี่จากผมวิเคราะห์นะ ว่าอะไรมันเกิดขึ้นจริงงั้นเขาก็จะปั่นป่วนเมืองไทยไปเรื่อยๆ เพราะเขารู้ว่ากลุ่มที่มีอำนาจ จะเจ็บปวดมากจากการที่ทรัพย์สินของตัวเอง ต้องถูกยึด แล้วก็ไม่มีใครกล้า ทำอะไรเขาจริงจัง เพราะเขาใช้ ความเห็นแก่ตัว ของกลุ่มบางกลุ่มในประเทศไทย ไปเป็นการเรียกค่าไถ่ ว่า เจ้ายังไงกัน คุณเบี้ยวผม ผมเล่นคุณนี่แหละครับที่มาที่ไป ที่ผมพยายามวิเคราะห์จากหลายปาก หลายความรู้ จากหลายๆคนเพราะผมมันขี้เสือก อ่ะ ที่ผมเล่าเนี่ย ฟังแล้วมัน ฟังขึ้นไหมเป็นจริงไหมอ่ะพี่น้องชาวไทย แสดงความคิดเห็นกันขึ้นมาครับ ต้องขอขอบพระคุณ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล คุณจะชอบเขาหรือไม่ชอบเขานะ แต่วันนี้เขาตัดสินใจถูกมาก ในการที่ฉีก สัญญา ที่โดนัลด์ทรัมป์พยายามที่จะให้ประเทศไทยกับเขมร ยุติ แล้วก็คืนดีกัน ต้องฉีกครับสัญญานี้ เพราะอะไรเพราะว่าเขมร ผิดสัญญาทุกอย่าง พยายามเอาแต่หน้าตาไปคุยกับคนนู้นคนนั้นทั่วโลก แต่ในเวลาเดียวกันก็ยังวาง กับระเบิดบนพื้น ทำร้ายทหารไทย ฉีกไปเลยครับ ฉีกต่อหน้าสื่อเลยครับคุณอนุทิน ถูกต้องครับอย่าไปสนใจว่า เรื่องเพดานภาษีระหว่างไทยกับอเมริกาจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้ศาลสูงสุดของอเมริกา ก็น่าจะตัดสิน ให้ภาษีที่ทรัมป์ ตั้งขึ้นมาเนี่ย ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญของอเมริกาอยู่ดี เราต้องให้เขมรเห็นครับ ว่ากูไม่สนใจมึงแล้ว ฉีกทิ้ง ปิดด่าน ไม่ต้องส่งทหารมันกลับไป ยกระดับทุกอย่าง กดดันบีบเขมร ให้ชาวเขมรเขารู้ว่า ฮวนเซนเนี่ยแหละ คือตัวร้ายสำหรับเขาสำหรับชาวโลกในการที่มีสแกมเมอร์ บ่อนเถื่อนโสเพณีค้ามนุษย์อยู่ในเขมรหมด คุณอนุทินทำถูกต้องครับวันนี้ขอชมเชย ผมต้องบอกอ่ะคุณจะชอบเขาหรือไม่ชอบเขาเนี่ย แต่คุณควรจะเห็นด้วย กับสิ่งที่เขาได้ทำไปวันนี้ ฉีกทิ้งครับ ขอฝากให้ฉีกใบหนึ่งแค่นั้นนะครับฉีก MOU ทิ้งไปเลย จัดการไล่ ให้คนของประเทศเขมรไล่ฮวนเซนออกไปให้ได้สักทีเพื่อชีวิตของคนเขมรจะได้ดีขึ้น อย่างกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาหาทุกวิธีทาง ที่จะจัดการประธานาธิบดีของเวเนซุเอลามาดูโร รู้ใช่ไหมครับทางอเมริกาเนี่ย ได้ตั้ง วงเงินไว้เลย 1,750 ล้านบาท สำหรับคนในประเทศ ของเวเนซุเอลาที่จะมาจัดการ มาดูโรได้ ผมว่านะครับประเทศไทยตั้งเงินไว้เลยกับพันล้าน สนับสนุนคนที่จะประท้วงฮวนเซน คนที่ทำให้ไอ้หมาบ้าตัวเนี้ยที่ทำร้ายประเทศชาติทำร้ายโลกเนี่ย มันหายไปสักที regime change ครับ งั้นขอขอบคุณท่านนายกนะครับทำถูกครับ